เลี้ยวคม น้ำหนักเบา ใช้กาวเชื่อมตัวถัง เครื่องโตโยต้าดิบๆ ไม่มีเทคโนโลยีอะไรทั้งสิ้น ทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับคือภาพจำโลตัสเมื่อ 10-20 ปีก่อน ถึงแม้จะเร็วในสนามแต่ช้าในทางตรงซะเหลือเกิน แต่วันนี้นะครับเราอยู่ในยุคที่โลตัสเนี่ยสามารถรับประทานรถ Supercar เป็นขนมหวานเช้ากลางวันเย็นได้โดยที่แม้น้ำหนักตัวของเขาเนี่ยจะเท่ากับ Lotus Elise มัดรวมกัน 3 คัน เป็นยุคที่รถของเราเนี่ยได้ใช้สมองกลเป็นชิป Snapdragon ที่ใช้ร่วมกับโทรศัพท์มือถือ แต่วันนี้มาใช้ร่วมกับรถยนต์ในการคำนวณความปลอดภัยของรถเราครับ และทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับอยู่ในน้องคันนี้แล้วนะครับ Lotus Emeya R กับค่าตัวเริ่มต้น 6.89 ล้านบาทครับ ทุกคนลองจินตนาการว่ารถซีดานที่เร็วที่สุดในโลกหน้าตาควรจะเป็นยังไงครับใครจะไปคิดนะว่าวันหนึ่งเราจะเห็นหน้าตารถที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในรถซีดานที่เร็วที่สุดในโลกหน้าตาแบบนี้แล้วกันคือต้องบอกว่ามันล้ำมากๆการออกแบบงานของเขาอะเหมือนกับรถที่มันไม่ได้อยู่ปีนี้ทุกคนมันเหมือนกับรถที่เวลาเราไปงานมอเตอร์โชว์ใหญ่ๆเขาจะเปิดตัวรถ concept car เปิดตัวรถที่เหนือกาลเวลาอย่างเช่นรถที่จะออกในอีก3ปีข้างหน้า10ปี20ปีข้างหน้ามันจะหน้าตาแบบนี้เลยก็ต้องบอกว่าเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ของโลตัสมากๆนะครับกับการกลับมาของแบรนด์เขาที่ฉีกกฎการออกแบบของเขาแทบทุกอย่างวันหนึ่งคุณเคยเป็นแฟน Exige Elise หรือแม้กระทั่งรุ่นพี่อย่าง Emira ถ้าไม่มีโลโก้โลตัสตรงนี้วันนี้เราไม่รู้เลยนะครับว่านี่คือแบรนด์โลตัสแต่ก็นะทุกคนคือแบรนด์โลตัสเนี่ยมันเป็นแบรนด์อังกฤษที่เก่าแก่มีประวัติศาสตร์มายาวนานใช่ไหมแต่เขาก็ได้หายไปจากโลกของเราไประยะหนึ่งนะครับแต่การกลับมาครั้งนี้ก็ด้วยความที่ Geely นะครับเข้าไป take over แม่จะพูด take over เดี๋ยวจะไม่เคลียร์นะครับมันก็คือการที่จีนเนี่ยให้เงิน support โลตัสในการเอาไปพัฒนาคิดค้นต่างๆนะครับแล้วก็แชร์โนว์ฮาวกันหน้าตาเขาก็เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วมันก็ประจวบเหมาะเจาะกับเป็นยุคของ EV พอดีเขาก็เลยทำรถที่เป็น EV ส่วนใหญ่ออกมานะครับข้อดีของ EV ก็คือแรงนะเทคโนโลยีคุณจัดได้จัดเต็มอัดไปเลยนะครับเอาให้เต็มที่ทำให้มันล้ำที่สุดผมแอบคิดว่ารถคันนี้มันเป็นรถที่ถูกที่แต่ผิดเวลาถูกที่ผิดเวลายังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยมาดูความล้ำของเขาก่อนดีกว่าไฟหน้า LED 2 ชั้นโคตรเท่นะครับไฟหลักเนี่ยเขาจะอยู่ข้างใต้นะครับกันชนหน้าของเขาเนี่ยความล้ำของเขาปกติรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะเป็นเรียบๆนะแต่ด้วยความที่เขามีช่องนี่ช่องเป็นแบบเคยดู Star Wars ป่ะทีมตัวร้ายอ่ะไอยานทีมตัวร้ายอ่ะจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็แฟบของเขาเปิดปิดได้นะเมื่อปิดก็คือเราต้องการ aerodynamic แหวกอากาศได้ดีที่สุดนะครับแต่เมื่อเปิดก็คือระบายความร้อนนะครับจะไประบายความร้อนของแบตเตอรี่นั่นเองซึ่งก็จะเหมือน SUV บ้าพลังของเขานะครับ electre R นะ อันนี้ก็จะเป็นแฟลปเปิดปิดที่ผมชอบเป็น Active Aero ของเขา และช่องต่างๆเขาอะคือ Lotus เนี่ยเขาใส่ของจริงนะครับ นี่ก็เป็นช่องจริงเราสามารถเห็นได้เลยแหวกอากาศเข้าไปแหวกจริงๆนะครับ ฝากระโปรงของเขาเนี่ยก็มีการเล่น detail นะครับ มีตัดสีดำตรงนี้ คือเดิมๆเขาเนี่ยยังไม่ได้สีนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้สีนี้คือ metallic เยอะมากเวลาออกแดดแล้วแบบเงาประกายสุดๆ สีนี้นะครับชื่อว่า Fire Glow Orange นะครับเพิ่ม140,000นะครับ 122 นิ้วเท่ๆแบบนี้นะครับ Diamond Cut สวยงามนะครับ จ่ายเพิ่มอีก170,000นะครับเบรก6 pot สีดำฟรีนะคันนี้ carbon pack ฟรีเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าก็จะมี carbon pack 2แบบนะครับ แต่ถ้าคาร์บอนประมาณนี้มีกระจกข้าง มีโครงด้านล่าง มีด้านหลังด้านหน้าเนี่ย อันนี้รวมมาให้เรียบร้อยนะครับ Interior เดี๋ยวเราจะเห็นว่าเราจะมี Comfort Seat Pack นะครับ190,000 Alcantara Steering Wheel 42,000นะครับอู้ได้ลำโพง KEF นะครับ 15 ตัว 1,380 วัตต์ฟรีมาแล้ว Lotus Dynamic Handling Pack นะครับ มีระบบเลี้ยวล้อหลัง Anti Roll กันโคลงนะครับ ให้มาเลยนะครับ ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม ถ้ารุ่นอื่นเนี่ยต้องจ่ายเพิ่ม 500,000นะครับ Highway Assist Pack นะครับ ช่วยเหลือระบบขับขี่นะครับ อีก160,000นะค่ารถ 689 บวกออปชันทั้งหมดก็จะเป็นราคานี้นะครับ ก็นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้สเปคนี้ออปชันนี้ที่มาลอง test drive ดูที่ศูนย์โลตัสแล้วชอบนะครับ ก็ราคานี้นะครับ เดี๋ยวเก็บโพยราคาของเราไว้ก่อนนะ มา ด้านข้างของเขาเนี่ยด้วยความที่ตัวรถเป็นสี two-tone นะ แล้วก็รถเขาใหญ่มาก ผมว่านี่คือไซส์ที่ใหญ่แบบ Panamera เลยนะ มันไม่ใช่ Taycan คือมันใหญ่เท่า Panamera Taycan จะเล็กกว่าเยอะเลย พอตัดหลังคาดำเนี่ยรถดูแบนขึ้นนะครับ แบ่งโซนไป พวกโซนตรงเนี้ยเวลาเพื่อนๆมาดูรถอะมันจะมีแบบเฮ้ยเหมือนแบบมีเว้ามีโค้งแล้วเหมือนมีอะไรยื่นออกมาได้นะครับเขายื่นออกมาได้ครับเป็นระบบ LiDAR เมื่อเราใช้เนี่ยรถเนี่ยมันจะแบบเหมือนกางอาวุธออกมาฟึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บข้างข้างข้างบนข้างหลังนะมันจะเท่มากนะครับส่วน2อันนี้ก็จะเป็นกล้องรอบคันนะ carbon pack ของเราอะเป็นไง มันต้องคาร์บอนไฟเบอร์นะทำให้กล้องเบาขึ้นนะด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าหลังคาเขาค่อนข้างสูงแต่การที่เขาเทราดลงไปแล้วใส่สีดำอ่ะมันจะทำให้ดูเพรียวมากขึ้นนะส่วนคันนี้ไม่ได้กดออปชั่นหลังคามานะก็จะเป็นหลังคาทึบปกตินะครับและเขาก็มีออปชั่นให้เลือกเป็นหลังคาแก้วซึ่งหลังคาแก้วของโลตัสก็ล้ำมากเพราะว่าเราจะสามารถแบบเปิดปิดเป็นจุดๆได้นะเอาไว้เล่นแบบฟึบฟึบฟึบผมไปเล่นมาแล้วที่มอเตอร์โชว์นะครับหรืออีกหนึ่งออปชั่นก็เป็นหลังคาคาร์บอนไฟเบอร์นะครับนอกจากเท่แล้วเนี่ยเราก็จะได้ลดน้ำหนักรถเราแล้วก็ลด CG จุดศูนย์ถ่วงให้มันต่ำลงไปมากขึ้นนะทุกคนแต่ถามว่าขับแล้วรู้สึกไหมไม่รู้สึกหรอกครับแค่กดแล้วสบายใจถ้าเป็นผมอะผมจะเลือกหลังคาทึบหรือไม่ก็แก้วดูราคาว่าเพิ่มเยอะเปล่าถ้าเพิ่มไม่เยอะอาจจะเอาแก้วเพราะว่าทำฝ้าของเขาอะมันเท่ใครขึ้นรถก็ต้องดูน้องดู นะครับด้านหลังเขาอะล้ำมากอันนี้ยอมรับงานออกแบบของ Lotus Generation นี้จริงๆนะมันล้ำมากจริงสปอยเลอร์ของเขานะครับจะเปิดได้ 3 ระดับแล้วก็เป็น double spoiler มี 2 ชั้นข้างในนะครับก็จะขึ้นอยู่กับความเร็วของเราแล้วพอเปิดออกมาเนี่ยมันจะแบบล้ำมากขึ้นนะก็ช่วยเรื่อง downforce กดให้ได้สัก210 กิโลนะครับอันนี้ก็จะมีผลถ้าเกิดเพื่อนๆไปขับที่ high speed แน่นอนว่าเราต้องการ ลมเนี่ยกดท้ายรถของเราให้มันติดกับพื้นนะ พวกช่องลมต่างๆ ตรงนี้ก็เป็นของจริงทั้งหมดนะ มองไปเนี่ยเห็นยางเลยเห็นดอกยางสวยๆ จากมิชลินเลยนะ ด้านข้างเราเนี่ยให้ diffuser เป็นคาร์บอนมาละ เพราะเป็น carbon pack ของเรานะครับ และที่เจ๋งก็คือข้างใต้เนี่ยคือโลตัสเขาซ่อนแบบเทคโนโลยีเยอะมากนะทุกคนข้างใต้เนี่ย flap เขาเปิดปิดได้
ที่ช่วยระบายอากาศลดลมวนจากใต้รถให้สามารถไหลผ่านใต้ท้องได้เร็วมากที่สุดครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ interior ของ emeya R นะครับ ที่เห็นเด้งลื่นๆแบบนี้นะ เพราะว่าเขาได้จอ Hyper OS นะ ใช้ Engine ของ Unreal Engine 6 นะครับ แบบเดียวกับที่เราเล่นเกมกันก็เลยทำให้มันไหลลื่น smooth มากเหมือนเรากำลังเล่นเกมอยู่ทุกคน โอ้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในกิมมิคของเขานะ แต่สีรถเนี่ยมันคนละสีกันนะ อัปเดต patch ก่อนนะครับ ถึงจะเปลี่ยนสีรถตามรถที่เราขับได้นะ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมว่านี่คือจอที่ smooth แล้วก็สวยที่สุดเท่าที่ผมเห็นในรถทุกแบรนด์ณเวลานี้นะครับ ส่วนจอคนขับเนี่ยก็จะเป็นเรียวๆ เล็ก ๆ แบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้บอกอะไรมาก บอกความเร็ว บอก assist driving assistant นะครับว่าเราเปิด lane keeping เปิดอะไรไว้นะครับ บอก range เราบอกแบตเตอรี่เป็นเปอร์เซ็นต์ บอกเกียร์ แล้วก็บอกโหมดการขับขี่เราแค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับโหมดที่เราจะขับ คันนี้มีอยู่ 5 โหมดด้วยกัน ปรับง่ายๆด้วยมือขวาตรงนี้นะครับ track กดปุ๊บเบาะบีบทันทีนะครับ ลดความต่ำของตัวรถลงนะ individual เราปรับเองนะ อยากได้ setting แบบไหนปรับเลยนะ sport ก็คือ sport นะทุกคน แต่ยังไม่ถึงกับ track ก็คือ ESC ยังมีจับอยู่ แต่ก็ได้การขับขี่แบบเร้าใจละ ทัวร์เน้นขับยาวๆ ไกลๆ สบายๆ ส่วน range เนี่ยก็คือโหมด Eco อะทุกคน โหมดประหยัดอะระบบจะทำงานทุกอย่างเพื่อประหยัดแบตที่สุด ตัวรถเขาเนี่ยจะพยายามทำตัวแบบลู่ลมที่สุดนะครับทำค่า CD ให้มันต่ำที่สุด เจ้าคันนี้อยู่ที่ 0.21 ครับค่า CD ของเขาเนี่ยต่ำพอๆกับ Mercedes-Benz EQS เลยนะครับ ถึงแม้รถเขาจะมีร่องเยอะขนาดนี้นะ แต่พอ range เนี่ยก็จะปิดทุกช่องนะให้มันเรียบแหวกอากาศได้ดีที่สุดนะครับ แน่นอนแหวกอากาศได้ดีมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งจะประหยัด range มากขึ้นเท่านั้นก็ยิ่งขับได้ไกลมากขึ้นเท่านั้นนึกภาพเหมือนขับเรือ ถ้าเราปล่อยแล่นไปอย่างเดียวมันก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าเราเอามือไปลาน้ำนะครับก็จะเข้าสู่ภาษิตที่ว่ามือไม่พายเท้าลาน้ำขอบคุณครับไม่ใช่ ยิ่งเราเอามือไปลาน้ำหรือมีไม้มีอะไรไปลาเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เรือช้าลง แปลว่าถ้าคุณจะ keep speed เดิม คุณก็ต้องใส่ input ใส่กำลังมากขึ้น รถไฟฟ้าก็เหมือนกันครับ หลักการเดียวกันเขาก็เลยมีโหมด range ให้ลู่ลม และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมรถไฟฟ้าเขาแข่งกันทำค่า CD ให้ต่ำแหวกอากาศได้ดีสัมประสิทธิ์ทางอากาศได้ต่ำที่สุดเนี่ยก็จะมีผลต่อเรื่องระยะทางมากขึ้นเท่านั้นครับโอเค เรามาพูดถึงความล้ำอื่นๆกันบ้าง ผมชอบนะ เป็น interior ที่ผมว่าเขาใส่ใจในทุก detail จริงๆ คือทุกจุดอะมองไปอะมันคือ detail ที่เขาเก็บรายละเอียดแล้วก็คิดมาแล้วอะไม่ว่าจะเป็น ambient โอบล้อมเรานะครับมี passenger display เอาไว้ให้เก๋ๆบอกข้อมูลได้นะคอนโซลกลางเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะสวยงามตรงนี้เป็นเกียร์อ๋ออันนี้ปรับอุณหภูมิแอร์นะครับกดล็อกรถเปิด glove box นั่นนะยังเป็นไฟฟ้า นะครับสวยงามมันหมดยุคแล้วนะครับห้อยกุญแจรถที่หัวเข็มขัดนี่คือยุคห้อย NFC บนคอนะครับพวงมาลัยสวยงาม Alcantara นะครับแล้วก็เป็น black chrome แล้วก็มีคาร์บอนคือ detail เขาเยอะมากอ่ะมันทำให้การมองอ่ะมันดูแบบน่ากดไปหมดนะครับเมื่อกี้ด้านขวาเป็น Drive Mode ด้านซ้ายปรับ regen ของรถนะครับทุกอย่างเนี่ยปรับกระจกอะไรก็มีคาร์บอนไฟเบอร์นะครับประตูเป็นประตูไฟฟ้านะครับแน่นอนกดปุ๊บแล้วก็เป็นประตูดูดด้วยแค่ปิดเบาๆนะครับปิดปุ๊บ แต่ถ้าใครอยากได้ประตูเปิดเองก็จะสามารถทำได้เหมือนกันจ่ายเงินซื้อ 4 seater pack นะครับก็จะเป็น VIP มากขึ้นด้านหลังจะ VIP มากขึ้นนะครับช่องวางแก้ว 2 อันสวยงามนะครับช่องเก็บของตรงนี้นะด้านบนนะก็ยังเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แล้ว build quality เขาเนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับเป็นหลังคาทึบแต่ก็ให้ Alcantara มาแต่สิ่งที่ไม่ชอบนะครับคือตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนกับที่แตะการ์ดทำให้เราไม่มีที่วางโทรศัพท์เราวางโทรศัพท์ไม่ได้ครับวางเนี่ยปุ๊บอันนี้ไงทำไมวางไม่ได้โดยแรงม้าขนาดนี้นะครับรถเกือบพันแรงม้ากดคันเร่งทีนึงตุ้มทุกอย่างนะครับก็จะปลิวไปเบาะหลังหมดนะครับฉะนั้นไม่แนะนำเลยนะต้องควรจะใส่ไว้ในนี้จริงๆตรงนี้ก็น่าจะวางได้นะผมเป็นคนที่ไม่ชอบวางของที่มันสามารถจะล่วงมาฝั่งเท้าคนขับได้คือโอเคโอกาสมันจะมาก็ยากแหละแต่เราก็ไม่อยากให้เกิดไงเพราะว่าถ้าแบบมันล่วงมาปุ๊บแล้วไหลไปติดเบรกติดคันเร่งเนี่ยอันตรายมากนะครับเราอาจจะโรคจิตนะที่วางของตรงเนี้ยสำหรับผมก็คือใช้งานไม่ได้แต่ขอโทษโรงงานด้วยนะครับไม่ต้องโทรมาว่าผมนะครับว่าจริงๆมันใช้ได้ก็อาจจะใช้ได้ก็ได้นะครับแต่ผมแค่ไม่สบายใจก็เลยไม่ใช้นะครับใช้อันนี้แล้วกันสบายใจกว่านะโอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังกันครับข้างหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างมากอย่างที่บอกว่านี่มันคือไซส์ Panamera ที่นั่งด้านหลังกว้างมากๆนะครับเบาะหลังเนี่ยสามารถปรับเอนได้อีกนะนี่คือตำแหน่งที่ผมนั่งขับแบบยาวๆได้เลยแล้วเพื่อนๆดูตำแหน่งหลังดิคือคุณมีแบบคุณพ่อคุณแม่แฟนครอบครัวคือคันนี้มันไปได้แบบ GT จริงๆอ่ะคลาสของเขาคือ Hyper GT นะครับนั่งสบายไม่รู้สึกอึดอัดนะครับเพราะว่า knee room leg room เหลือเยอะมากผมสูง 177 เนี่ยก็ยังเหลือคือเขาดีไซน์มาให้หลังคาเขาเนี่ยโค้งรับตรงนี้พอดีนะครับแต่ด้วยเสา C เขา curve ลงมาอย่างนี้นะครับทำให้เวลาหันมองขวาตรงๆเนี่ยมันอาจจะปิดตาเราไปประมาณนี้นะครับมันอาจจะมองไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็จะต้องมองไปข้างหน้ามากกว่านะมองตรงๆนี้อาจจะรู้สึกอึดอัดได้นะทุกคนนั่งสบายนะ หรูหรา detail เขาเยอะมากนะเบาะข้างหลังเนี่ยให้คนหลังมองเนี่ยก็ต้องมี detail นะ สวยงามนะครับแล้วก็มีจอ touch screen ตรงนี้ควบคุมปรับเบาะได้นะครับปรับเบาะซ้ายขวานี่ปรับเอนขึ้นมาได้เหมือนกัน Quick Access นะครับปรับเสียงโอ้ปรับเสียงก็ปรับได้นะบางทีมันต้องเกร็งซิกแพคใช่ไหม มันก็ปรับข้างๆนี้ได้เหมือนกันนะครับผมว่าสะดวกกว่านะคือรถซีดานหรือรถ SUV อะไรก็ตามที่มีจอข้างหลังอ่ะมันทำให้รถดูหรูขึ้นถึงแม้ไม่ได้ใช้ก็เถอะแต่มีปุ๊บเนี่ยเบาะหลังคันไหนรุ่นไหนมีจอจะดูหรูขึ้นดู lively มากขึ้นครับ
แล้วกินน้ำยังไงครับ วางแก้วตรงไหน
กินน้ำเหรอครับ โอ้โห detail ก็ดีด้วยดูสิคิดว่าเราน่าได้ข้อมูลครบละที่เราอยากรู้แต่ว่าผมว่าคนที่ดู emeya R สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแรงม้าแล้วแหละกับการขับขี่เขาเป็นยังไงเดี๋ยวไปลองขับกันครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Emeya R ครับผม <laughs> มันอดไม่ได้จริงๆนะทุกคนเวลาเราได้รีวิวรถ EV ที่เป็น Hyper Performance เราก็จะอยากจะสัมผัสแรง G นะคอเนี่ยอยากจะกระแทกนะครับ คอเนี่ยอยากจะกระแทกเหลือเกินนะมันก็นิดนึงนะเพื่อนๆเล่าให้ฟังดีกว่าว่าการขับขี่ของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับรถของเขาเนี่ยอยากจัดให้เป็น segment Hyper GT ปกติมันก็จะมีแค่ GT นะครับแต่พอเดี๋ยวนี้แรงม้ามันทำกันง่ายขึ้นสมัยก่อนเนี่ยเลขหลัก 1,000 แรงม้าเนี่ยเราแทบจะแบบโอ้จินตนาการภาพไม่ออกโอ้ my god มันจะหน้าตาเป็นยังไงรถมันไม่บิดขาดครึ่งไปเลยเหรอแรงขนาดนั้นหรือว่ามันจะต้องเป็นรถที่แบบเอาไว้แข่งรถพิเศษเท่านั้นหรือเปล่าใช่ไหมทุกคนแต่ไม่น่าเชื่อนะครับแค่ไม่กี่ปีมานี้เองเลขหลัก 1,000 แรงม้าหรือ 900 800 ม้าเป็นเรื่องไม่ไกลตัวแล้วอะเมื่อก่อน 500 ม้านี่โอ้โหนี่มันต้องระดับ Supercar คันหนึ่ง20 ล้าน 30 ล้านถึงจะ 500-600 แรงม้านะครับตอนนี้เข้าสู่ยุค EV เนี่ยไม่ใช่ต่อไปฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นคลาส Hyper GT หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นรถ Grand Tour ขับสบายไปด้วยกันทั้งครอบครัวขับไปสัก 300 กว่าเกือบ 400 โลข้ามจังหวัด 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงไป 4 คนได้ด้วยความสบายอ่ะก็นิยามของ GT แล้วถามว่าเขาทำได้ไหมได้ครับผมบอกได้เลยวันนี้เนี่ยเรามีโอกาสใช้ชีวิตกับเขา 3 วันนะครับเขาเป็นรถที่ขับสบายมากเป็นรถที่ถ้าแค่หลับตาแล้วเข้ามาขับอ่ะเรารู้สึกว่า daily use ได้เลย ground clearance ก็ไม่เตี้ยนะครับปรับสูงต่ำได้ 5 ระดับคือใช้งานในถนนประเทศไทยแบบได้เลยโดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรช่วงล่างเนี่ยนุ่มนวลแล้วก็ firm นิดหน่อยอยู่ใน range ที่ถ้าคนชอบขับรถอ่ะผมว่าน่าจะ happy เราเริ่มพูดรีวิวปุ๊บก็จะถูกต้อนรับด้วยฟ้าฝนนะครับด้วยความที่เป็นรถ EV เนี่ยหลายๆค่ายก็จะพยายามเน้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเก็บเสียงนะแล้วผมว่า Lotus Emeya เนี่ยการเก็บเสียงเขาทำได้โอเคไม่ได้มีเสียงอะไรรบกวนเข้ามาเยอะแยะเดี๋ยวรอมอไซค์ผ่านเดี๋ยวเราฟังพร้อมกันมอไซค์เลนตรงข้ามผ่านไมค์อยู่นี่นะครับ ก็ไม่ได้มีเสียงอะไรมากมายนะครับ การขับขี่เขาเนี่ยค่อนข้างสบายนะครับ เบาะนั่งสบาย posture การนั่งเนี่ยเราสามารถจะนั่งตั้งเข่าขึ้นมาก็ได้เหมือน SUV ขับไกลๆเนี่ยมันจะไม่เมื่อยนะถ้านั่งแบบนี้ หรือจะนั่งทิ้งเท้าไปก็โอเคนะครับ เบาะนั่งเขาก็มีระบบนวดนะ ก็สามารถนวดได้ขับยาวๆ ฟังเครื่องเสียงดีๆนะครับ แต่ทีเนี้ยทัศนวิสัยของเขาอะที่ผมมองว่ายังไม่ดีขนาดนั้น โอเค เริ่มจากกระจกข้าง ผมไม่แน่ใจว่าจริง ๆ แล้วว่า R&D เขาทีมวิจัยเขาว่าอยากจะสร้างกระจกข้างเดิมทีเนี่ยมันจะเป็นแค่กล้องหรือเปล่า เพราะว่าเราจะเห็นแบบ High Option จะมีกล้องใช่ไหมแล้วก็เป็นจอแปะไว้ด้านนี้ ดูจากหน้าตารถอะเขาพยายามจะใส่เทคโนโลยีให้เยอะมากๆ แต่ว่าด้วยคันนี้พอเป็นกระจกเนี่ยผมรู้สึกว่าความกว้างขององศาการมองอะมันเล็กไปนิดนึง ผมรู้สึกว่ารถคันนี้มันเป็นรถที่คันใหญ่ ฉะนั้นเวลาจะเปลี่ยนเลนซ้ายขวาเนี่ยจะต้องชะเง้อไปข้างหน้านิดนึงอะแบบเฮ้ยเพื่อให้ดูเลยเลนออกไปเวลาเราจะเปลี่ยนเลน ส่วนกระจกหลังเนี่ยมันได้ feel แบบ Supercar ครับไม่ใช่ว่ากระจกอันกลางเล็กนะครับแต่ที่เราไปดูกันต้นคลิปแบบเพื่อนๆเสา C เขาจะลาดลงมานะให้มันดูสปอร์ตแต่ด้วยความที่เขาเป็นรถ GT คันใหญ่ มันก็เลยทำให้กระจกด้านหลังเนี่ยองศาลาดเขาสูงมากนะครับทำให้เวลามองเราจะเห็นแค่ ครึ่งรถหลังอะอย่างข้างหลังตอนนี้มีเอาผ่าตามอยู่ ผมเห็นแค่เหลือบๆประมาณไฟหน้าเขามองไม่เห็นกระจกหน้าละเห็นแค่ครึ่งคันล่าง แต่ถ้าอยากเห็นก็ต้องแบบเอี้ยวลงมานิดนึงนะเอี้ยวลงมาอ๋อหน้าตาคนขับเป็นแบบนี้นะครับแต่ที่เหลือเนี่ยการขับขี่ค่อนข้าง smooth พวงมาลัยเนี่ยคมประมาณหนึ่งไม่รู้สึกผิดแปลกอะไรนะครับแล้วก็คันนี้เขา weight balance ดีนะครับ 50-50 แต่ Emeya R จะขับในโหมดทัวร์ก็ง่วงนะครับแต่โหมดทัวร์นี่ขับสบายเลยนะขับชิลๆได้เลยขับทุกวันนะครับพอเรามาที่โหมดสปอร์ตเนี่ยปุ๊บแน่นอนนะครับเราอยากจะสัมผัสแรงม้าขนาดนี้ปรับปุ๊บเนี่ยเบาะเขาเนี่ยจะเริ่มบีบเรารัดเรานะครับช่วงกลางเพื่อให้ตัวเราเนี่ยไม่ขยับออกไปเวลาที่เราเข้าโค้งนะครับตัวรถของเขาก็จะปรับให้เตี้ยลงตามความเร็วที่เราวิ่งอยู่โหมดสปอร์ตนี่ต้องแบบว่าคันเร่งละเอียดนิดนึงนะถ้าไม่ละเอียดเนี่ยนะกดไปเท้าหนักไปนิดนึงมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะขยโยกได้นะข้อดีของรถไฟฟ้านะคือเวลาแซงเนี่ยเราแทบไม่ต้องคิดเลยแซงได้เร็วมากๆนะครับแต่ข้อเสียคือพอมันเงียบมากรถข้างหน้าก็อาจจะตกใจนะครับไม่ได้ยินอะไรเลยอยู่ก็ฟู่มานะครับแต่แน่นอนนะตอนแซงไม่ต้องรอรอบ Instant Torque ไปเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
และที่มันดึงจนหัวโยกขนาดนี้ เพราะว่ามันได้มอเตอร์คู่ 1 หน้า 1 หลัง ที่รีดแรงม้าได้ 905 ตัวกับแรงบิดหนักๆที่ 985 นิวตันเมตร
ส่วนในโหมด track เนี่ยมันก็จะเป็นโหมดที่โหดที่สุดของเขานะครับเอาไว้ลง track ESC ก็จะเริ่มปิดไปบางจุดแล้วนะครับสิ่งที่เราสังเกตได้เลยเนี่ยคือเวลาที่เรา kick down ลงไปนะรถมันจะมีอาการคลายออกก่อนแล้วก็หน้าดื้อต่อover ต่อ under นิดนึงเร็วๆให้เราแบบ แก้เขานิดนึงนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าคันนี้มันเป็นระบบขับ 4 ใช่ไหมมีมอเตอร์ทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยมันก็ควรจะกระโดดออกไปปุ๊บแบบกบทีเดียวพร้อมกันนะครับแต่ว่าพอมันเป็นอาการแบบนี้เนี่ยตอนแรกเราคิดว่าเป็นที่ยางแต่ด้วยความเป็นมิชลินเนี่ยผมไม่คิดว่าเป็นที่ยางผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่มอเตอร์ของเขาเนี่ยมอเตอร์หลังเนี่ยน่าจะเริ่มทำงานก่อนส่งกำลังไปที่ล้อหลังก่อนพอเริ่มบิดแรงม้าสูงๆแรงบิดสูงๆเนี่ยรถอาจจะมีอาการ oversteer ได้ซึ่งเป็นปกติของรถทุกคันแล้วพอมอเตอร์หลังหมุนเสร็จปุ๊บอีกแป๊บนึงเนี่ยมอเตอร์น่าจะหมุนต่อทำให้ล้อหน้าหมุนต่อนะทำให้รู้สึกว่าพอ over เสร็จปุ๊บข้างหน้ามันจะดื้อแบบปุ๊บนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับในโหมด track ซึ่งเราก็จะ feel อาการนั้นได้สำหรับใครที่ชื่นชอบ Supercar แบรนด์ม้าลำพองเนี่ยอาจจะชอบ feeling ของการแก้อาการรถนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบเนี่ยอาจจะค่อยๆเรียนรู้นะครับมีโอกาสไปลองในสนามไปใช้ให้เต็มที่นะครับเราจะได้รู้ว่าอาการรถของเราเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าในโหมดสปอร์ตจะไม่ค่อยมีอาการนี้นะครับผมชอบ interior เขานะค่อนข้างมี detail เยอะแล้วก็บอกสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้แค่นั้นก็พอพวงมาลัยเนี่ยแรกๆอาจจะยังไม่ชินนะเพราะว่าปกติเราเจอ paddle shift มันก็คือปรับ shift เกียร์ขึ้นลงนะครับแต่รอบนี้มันมาเป็น drive mode แล้วก็เป็นฝั่ง regen นะพอขับไปเรื่อยๆตอนเช้าจะยังไม่ชินแต่พอขับปุ๊บตอนเย็นเนี่ยชินละการใช้งานต่างๆของเขาก็ไม่ได้ใช้งานยากอะไรนะครับเป็นรถที่ขับง่ายขับสนุกเร่งเป็นมาแรงม้าเหลือเฟือมากความรู้สึกเวลาเราขับรถไฟฟ้าที่ high performance ขนาดนี้ทุกคนมันจะเหมือนแบบว่าเราเตรียมตัวลงสนามแข่งสมมติเราจะขับรถไป track day เล่นๆเนี่ยก็คือห้ามมีสิ่งของที่แบบว่าจะร่วงได้หล่นได้ ขวดน้ำเนี่ยต้องเก็บให้ดีนะครับไม่งั้นมันจะกระเด็นหลุดแน่นอนนะทุกอย่างเนี่ยต้องเก็บเข้าช่องของเขาให้เรียบร้อยนะเพราะว่าแรงม้าแรงจีขนาดนี้มันกระชากมากๆนะทุกคนการขับขี่เขาผมค่อนข้าง happy นะครับด้วยไซส์รถเท่านี้ ผมว่าถ้าใช้ในเมืองเนี่ยมันอาจจะรู้สึกใหญ่มันไซส์แบบพานาเมล่านะครับการกะระยะอะไรอาจจะต้องมองนิดนึงแต่ถ้านอกเมืองนี่สบายเลยนะครับโอเคเรามาพูดถึงสิ่งที่ผมไม่ชอบบ้างอันดับแรกนะครับวิธีการปรับแอร์ของเขาครับคือผมเข้าใจว่ามันต้องไฮเทคโนโลยีนะมันต้องดูพรีเมียมแต่การปรับแอร์มันไม่ต้องไฮเทคมากก็ได้ครับโดยปกติถ้าเราร้อนแล้วก็ปรับปุ๊บปรับตรงนี้ได้เลยใช่ไหมมาโดนแขนให้มันเย็นๆนะสู้กับพระอาทิตย์หน่อยแล้วตาเราเนี่ยก็โฟกัสกับถนนได้ไม่มีปัญหาสบายมากเราทำอย่างนี้มาตั้งแต่วันแรกที่ขับรถเป็นแต่วันนี้มันไม่ใช่อีกแล้วครับวันนี้เราจะปรับแอร์ร้อนแขนขวาเนี่ยเราต้องเล็งหน้าจอดีๆนิดนึงแล้วก็กดไปที่อุณหภูมิแอร์แล้วก็ลากช่องนะครับเอาประมาณนี้ดีไหมเอาต่ำไปแล้วโอเคแล้วก็ขึ้นมานะครับขึ้นมานิดนึง คือปรับแอร์ผ่านจอเนี่ยมันจะมี latency นะมันจะมีจังหวะ lag นิดนึงปรับก่อนประมาณเสี้ยววิเนี่ยแอร์เขาจะค่อยๆตามมานะครับก็จะทำให้เราค่อยๆเฮ้ย ขึ้นมานิดนึง แต่สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยทำให้เราละสายตาจากถนนนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันก็คงเป็นยุคนี้ gen นี้นะมันถึงจะเท่หรือเปล่าเห็นรถไฟฟ้าเขาฮิตกันแบบนี้นะครับแต่ส่วนตัวผมเอาแบบเดิมสะดวกที่สุด 2 ก็คือที่วางแก้วน้ำของเขาทำไมไม่ดีตรงไหนดีครับมีมา 2 อันแต่ว่ามันตื้นไปครับทุกคนถ้าสมมติผมเนี่ยต้องกินน้ำเราก็จะวางแก้วเราตรงนี้มันติดศอกเราเวลาขับรถครับมันทำให้แบบเวลาเราเลี้ยวหรืออะไรเนี่ยมันไม่ค่อยสะดวกนะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาดีไซน์วางให้อยู่ตรงนี้แบบพอดีศอกแขนซ้ายเราแบบเป๊ะๆเลยนะเนี่ยเอาเกะกะอีกนะครับก็วิธีแก้ไขคือต้องวางอีกฝั่งหนึ่งนะครับส่วนถ้ามีผู้โดยสารขึ้นมาด้วยก็บอกว่าเธอต้องถือแก้วตัวเองนะเพราะว่าวางตรงนี้ไม่ได้มันติดศอกคนขับนะครับนั่นก็เป็นแค่2สิ่งเล็กๆนะครับที่ผมรู้สึกไม่ถูกใจกับรถคันนี้แต่เรื่อง performance ของเขาเนี่ย โอ้0 ถึง 100เนี่ย 2.78 วินาที ต่ำกว่า 3 วิเนี่ย มันเริ่มจะเป็น 0 ถึง 100 ที่จุกเข้าไปในอกแล้วนะครับ ฉะนั้นไม่มีคำถามกับ performance เขาแน่นอน ทีนี้เรามาเรื่องที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่าคันนี้อาจจะเป็นคันที่ถูกต้องแต่ผิดเวลา คือด้วยเทคโนโลยีต่างๆที่เขายัดมาหน้าจอ 3 จอ Ambient Light แบบนี้ วัสดุทุกอย่างดูดีเทคโนโลยี LiDAR เซนเซอร์เยอะมากๆอ๋อเซนเซอร์เขาผมชอบมากเลยนะ มันจะมี Head Up Display แล้วก็มีบอกเหมือนเป็น Autonomous Driving บอกเราว่ามีรถตรงไหนอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วเซนเซอร์เขาค่อนข้างเร็วแล้วก็แม่น แล้วก็smooth มาก อันนี้ต้องขอชมนะครับทำได้ดีจริงๆนะครับ แต่ถามว่าถูกที่ผิดเวลาไง ผมว่าเทคโนโลยีเขาอะมันมาเยอะจริงๆ มันมาแบบว้าวมาก เห็นครั้งแรกเมื่อปีก่อน 2 ปีก่อน นี่มันคือรถอนาคตชัดๆ แต่ด้วยอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้รถยุคนี้เขาฮิตการใส่เทคโนโลยีเยอะๆแบบนี้ อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมแต่แค่ผมคิดแบบนี้ก็คือ สมัยก่อนนะมันไม่ค่อยมีดิจิตอลเยอะๆแบบนี้ใช่ไหมเทคโนโลยีความล้ำมันไม่เยอะแบบนี้ แทบจะไม่มีแบรนด์ไหนมี มันก็เลยแบบโอ้โห ว้าวมัน Amazing มาก ๆ แต่วันเนี้ยนะเราเห็นแบรนด์รถ EV เราเห็นแบรนด์รถน้ำมันที่ทำ EV แล้วก็ด้วยความเป็น EV อ่ะใส่ทุกอย่างที่นึกได้ R&D ทีม Research คิดอะไรได้ เฮ้ย ใส่ยัดให้หมด ยัดให้หมด ยัดให้หมดนะครับ กลายเป็นว่าทุกๆ แบรนด์ก็จะมีความล้ำ มีเทคโนโลยี มีอะไรที่มันเว่อร์ๆวังๆคล้ายๆกัน ซึ่งอันเนี้ยทำให้ผมรู้สึกว่าเสน่ห์มันเริ่ม ลดลงนะครับ เทคโนโลยีต่างๆ แบบเนี้ยไปเปิดตัวพร้อมใช้งานแรงม้าขนาดนี้เมื่อ 3 ปีที่แล้ว หรือ 4 ปีเนี่ยโอ้มันจะเป็นอะไรที่แบบบ้าไปแล้ว Amazing มาก แต่ถามว่าวันนี้ในปี 2024 เนี่ยเป็นยังไง ผมก็เป็นคนที่ชอบเทคโนโลยีนะครับ และผมก็เป็นคนที่ชอบรถที่ High Performance แต่ผมรู้สึกว่าเริ่มจะอยากได้ความเป็นอนาล็อกมากขึ้น ก็เป็นแค่ความคิดเห็นผมคนเดียวนะครับ เพื่อนๆคิดยังไงก็ลองมาคอมเมนต์กันดูแล้วกัน แต่ถามว่าเป็นเทคโนโลยีมันไม่ดีตรงไหนอะใส่มาเยอะไม่ดีตรงไหน ดีครับ ดีอยู่แล้ว ยิ่งเทคโนโลยีเยอะยิ่งมีความเป็นดิจิตอลต่างๆเนี่ยมันเยี่ยมอยู่แล้ว อันนี้เราแค่พูดถึงความเป็นเสน่ห์ที่รถผ่านไป 4 ปี 5 ปี 6 ปี มันยังดูเป็นอนาล็อก มันยังดูมีคุณค่าความเป็น mechanic ต่างๆเนี่ยที่มันหายไปเท่านั้นเองครับ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนสำหรับ Lotus Emeya R ที่ราคาเริ่มต้น 6.89 ล้านบาทนะครับ ก็แน่นอนคนที่กำลังเล็งกลุ่มนี้อยู่นะ ผมเชื่อว่าหนึ่งใน choice ของเพื่อนก็คงจะเป็นประมาณ Porsche Taycan นะครับ ซึ่งราคาเริ่มต้นใกล้ๆกัน แต่ถามว่า emeya R เนี่ยถ้าเทียบไซส์เนี่ยเราได้ไซส์ใหญ่กว่านะครับแรงม้าสูงกว่า เทคโนโลยีต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยต้องบอกว่าเยอะกว่าจริงๆนะครับสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่เพื่อนๆชอบละถ้าถามผมอะวันนี้ถ้าโจทย์ของเราคือแรงม้า และก็ไปทั้งครอบครัวได้เป็น Hyper GT ผมว่าเขาเหมาะคำว่า Hyper GT มากนะครับนั่งสบาย cruising ยาวๆได้ แรงม้าเหลือเฟือ พร้อมเป็นกดกดเป็นมามีแก้การด้วย มีช่วงให้ตื่นเต้นด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้อยากได้แรงม้าเยอะขนาดนี้ ไม่ได้อยากได้ที่กว้างๆ เพราะฉันเน้นขับคนเดียวอยู่ในเมืองไปพารากอนไปเอ็มสเฟียร์ไม่ได้แบบอยากได้แบบใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ ผมว่า Porsche Taycan ก็จะเหมาะกว่านะครับ สุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่เพื่อนๆเลือกว่าวันนี้เราจะหารถไฟฟ้า 6-7 ล้านบาทเนี่ยโจทย์เราคืออะไร เพราะการขับขี่ทั่วไปเนี่ยมันไม่ต่างกันเยอะหรอกครับ มันต่างกันต่อเมื่อเรากดคันเร่งเขาได้สัมผัสแรงม้า 900 กว่าตัวเนี่ย มันถึงจะเห็นความแตกต่าง ก็วันนี้นะครับ ขอบคุณ Lotus Cars Thailand ที่ส่งรถมาให้เราใช้ 3 วัน 2 คืน คือด้วยความที่เราชอบรถสปอร์ตนะ Racing เนี่ย อะไรที่มันแบบแรงม้าเยอะๆ แรงม้าแบบเกือบพันอะไรเงี้ย มันก็จะมีเสน่ห์นะครับ มันจะดูสวยงามนะครับ เราก็ได้สัมผัส generation ใหม่ของ Lotus ไปพร้อมกันนะ ผมเชื่อว่าต่อไปเนี่ยก็จะออกมาประมาณนี้หมดละ ใครชอบยังไงก็อย่าลืมไปดูคันจริงได้นะครับที่อยู่ที่ขึ้นตามนี้ได้เลยนะครับผมนะแน่นอนที่สุดครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามคลิปจนจบนะครับใครชอบคลิปช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ